ถ้าคุณอยากรวยคุณจะต้องรู้เรื่องนี้ ถ้าคุณไม่อยากจมอยู่กับชีวิตเดิมๆ สิ่งที่สำคัญข้อแรกของคนอยากรวย คือคุณจะต้องเปลี่ยนที่ความคิด คนรวยส่วนมากเขาจะคิดใหญ่ เพราะการคิดเล็กไม่มีทางสำเร็จแน่นอน คุณต้องพยายามหารายได้เพิ่มมากกว่าเงินออม เพราะการออมไม่ได้ทำให้ใครรวยขึ้นนะคะ แต่การหารายได้หลายๆช่องทางต่างหาก ที่จะทำให้คุณมีเงินเพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญ คนรวยทุกคนเขาพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เขาไม่สร้างหนี้สินเพิ่มเติม เขาคบกับคนที่จะพาเขาไปสู่เป้าหมายแห่งความสำเร็จ ดังนั้นใช้เวลาในทุกๆวันของคุณให้มีคุณค่า หากคุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้สำเร็จ ยังไงซะความรวยจะไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน คุณอยากรวย แต่มัวแต่เฝ้าภาวนา ไม่ลงมือทำอะไรเลย คุณไม่มีทางที่จะเจอคำว่าร่ำรวยได้เลยค่ะ และแน่นอนค่ะ วันนี้ครูเก๋มีข้อคิดดีๆเอามาฝากทุกๆคน หวังว่าคุณจะนำไปปรับใช้กับชีวิตของคุณประจำวัน ให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ข้อที่ 1 คนรวยคิดใหญ่ไม่คิดเล็ก หากคุณเองต้องการที่จะเป็นคนรวย ปรับ mindset ของคุณ อย่าคิดแต่ว่าทุกอย่างมันยาก อย่าคิดแต่ว่าคุณทำไม่ได้ อย่าคิดแต่ว่าคุณไม่มีเวลา เพราะคนที่เขาคิดใหญ่ เขาจะถามตัวเองด้วยประโยคคำถาม แต่คนคิดเล็กมักจะบอกตัวเองด้วยประโยคบอกเล่า เช่น ฉันทำไม่ได้หรอก มันยากเกินไป มันเหนื่อยเกินไป มันเป็นประโยคบอกเล่าค่ะ แต่คนคิดใหญ่เขาจะถามว่า ฉันจะทำสิ่งนี้ได้ยังไง ฉันจะมีทางไหนที่จะทำให้ฉันทำสิ่งนี้ได้สำเร็จ ฉันจะมีเวลาเพื่อจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรได้บ้าง เห็นไหมคะ แค่เรื่องของ mindset หรือความคิดก็แตกต่างกันแล้ว ดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนประสบความสำเร็จและร่ำรวย เปลี่ยนที่ความคิดของคุณก่อน ให้คิดในสิ่งที่มันจะเป็นไปได้ เช่นถ้าตอนนี้คุณทำงานประจำอยู่ ก็เป็นรายได้ช่องทางหนึ่ง และคุณจะสามารถรับงานฟรีแลนซ์เพื่อหารายได้อีกช่องทางหนึ่งได้ไหม หรือบางคนอาจจะขายของออนไลน์เพิ่มเติม หรือบางคนอาจจะทำนายหน้าตามแอปพลิเคชันต่างๆ มันมีวิธีการตั้งมากมาย ถ้าคนคิดใหญ่เขาจะมองหาโอกาสในทุกช่องทางเสมอค่ะ ข้อที่ 2 คุณจะต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอ อยากรวยแต่ไม่พัฒนาตนเอง ไม่รู้จักศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ไม่มีวันรวยค่ะ ถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณจะเห็นว่า คนรวยเขามักจะหาความรู้ เขามักจะเพิ่มทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ แม้ว่าจะรวยแล้ว เขาก็ยังไม่หยุดที่จะพัฒนาตนเอง หากถามว่าต้องพัฒนาอะไรบ้าง แล้วนานแค่ไหนถึงจะรวย ตรงนี้ก็ไม่ได้ตายตัวหรอกนะคะ ว่าคุณจะรวยใน 3 ปี คุณจะรวยใน 5 ปี หรืออีกคนนึงจะรวยใน 1 ปี มันบอกไม่ได้ มันไม่ได้ชี้ชัดขนาดนั้น ทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับการตั้งเป้าหมายของคุณ ขึ้นอยู่กับวิธีการที่คุณจะไปสู่เป้าหมาย และขึ้นอยู่กับว่าคุณลงมือทำเพื่อให้เป้าหมายคุณบรรลุผลมากน้อยแค่ไหน ดังนั้นอย่าลืมที่จะพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ข้อที่ 3 คุณจะต้องหารายได้เพิ่มมากกว่าเงินออม สำหรับคนที่อยากรวย เราบอกเลยค่ะ ว่าการออมไม่สามารถทำให้คุณรวยได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณห้ามออม ไม่ใช่ คุณยังจะต้องเก็บออม ให้คุณมีเงินเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ในภาวะจำเป็น หรือเพื่อพัฒนาตนเอง หรือเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันของคุณ แต่ความหมายของการออมเพียงอย่างเดียว ไม่ทำให้คุณรวย เพราะว่าคุณก็มีเงินจำกัดอยู่แค่นั้น ต่อให้คุณแบ่งไปใช้จ่ายหรือแบ่งไปออม มันก็ยังเป็นเงินก้อนเดิมที่คุณมีอยู่ ดังนั้นวิธีการที่คุณจะรวยได้คือคุณต้องหารายได้เพิ่ม คุณต้องทำให้เงินของคุณงอกเงย คุณอาจจะใช้ชีวิตของคุณให้อยู่รอดปลอดภัย โดยไม่เป็นหนี้เป็นสิน แต่ว่าการที่คุณจะรวยขึ้นได้ คุณจะต้องมีธุรกิจ หรือคุณจะขายของออนไลน์ หรือคุณจะทำอสังหาริมทรัพย์ หรือคุณจะทำนายหน้า ก็อย่างที่บอกค่ะ นอกจากคุณพัฒนาตนเอง คุณก็ต้องหารายได้เพิ่มด้วย ใช้ศักยภาพที่คุณมีนี่แหละ ไม่ต้องไปลงทุนอะไรเยอะ แต่ใช้ความรู้ของคุณหาเงิน เชื่อว่าคุณจะเจอช่องทางที่ถูกต้องและเหมาะสมกับคุณอย่างแน่นอน ข้อที่ 4 อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือยจนเป็นหนี้เป็นสิน การสร้างหนี้สินเป็นหายนะของชีวิต แต่ไม่ได้หมายความว่าบางคนเป็นหนี้แต่เป็นหนี้ดี เป็นหนี้เพื่อเอามาก่อให้เกิดรายได้ ถ้าแบบนั้นก็โอเค แต่ส่วนมากแล้วการสร้างหนี้สินของผู้คนบางคน ซื้อของที่ไม่จำเป็นใช้ชีวิตโดยที่ทำให้ตัวเองเป็นหนี้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ไม่สามารถที่จะเคลียร์หนี้นั้นได้ ยกตัวอย่างเช่น การไปกู้เงินก็เป็นหนี้แล้วนะคะ แต่กู้เงินมาเพื่อดาวน์รถ และก็ต้องมาเป็นหนี้รถอีก ต้องส่งทั้งหนี้ธนาคาร ต้องส่งทั้งหนี้รถยนต์ที่เป็นค่างวด ถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าคุณบริหารจัดการเงินไม่เป็น คุณกู้หนี้ยืมสิน และคุณมีดอกเบี้ยทั้ง2ทาง3ทาง ไม่ว่าจะยังไงก็ตามคนที่เริ่มงานใหม่ๆ เริ่มมีเงินเดือน โอเค รถยนต์มันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในชีวิตประจำวันของคุณ คุณต้องขับไปไหนมาไหนเพื่อความสะดวก แต่การที่คุณไปกู้หนี้ยืมสิน เพื่อที่จะมาใช้ในการซื้อรถยนต์หรือมีปัญหาเรื่องบัตรเครดิต หรืออยากจะรวยด้วยวิธีการอะไรต่างๆก็แล้วแต่ มันจะมีปัญหาต่างๆมากมายตามมาค่ะ ดังนั้นต้องคิดให้ดีว่าการสร้างหนี้มันเป็นหนี้ที่ก่อให้เกิดรายได้ไหม หรือเป็นหนี้ที่มันเกิดจากสิ่งที่คุณต้องการหรือจำเป็นจริงๆหรือเปล่า ถ้าอย่างรถของคุณมันจำเป็นมากที่คุณจะต้องใช้ มันจะต้องมีเพราะไม่งั้นคุณจะเดินทางไปทำงานไม่ได้ คุณก็จะไม่ได้เงินเดือน คุณก็จะไม่มีรายได้ โอเค ถ้าแบบนั้นมันก็พอจะเป็นเหตุผลที่ฟังขึ้น แต่ว่าบางคนซื้อมาด้วยความโก้หรู บางคนเห็นเพื่อนมีก็เลยอยากมี บางคนก็อยากจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เขาซื้อฉันก็จะซื้อ ทำให้ชีวิตของตัวเองจะต้องตกระกำลำบากภายภาคหน้า พูดง่ายๆว่าตอนนี้คุณก็ยังมีเงินอยู่เพราะเพิ่งจะกู้ได้ รถก็ยังผ่อนไม่กี่งวด แต่หลังจากนั้นค่ะ ในอนาคตลำบากแน่นอนถ้าคุณไม่หารายได้เพิ่ม และข้อที่ 5 คุณต้องเลือกอยู่ให้ถูกที่ และก็เลือกคบกับคนดีๆคบคนที่จะพาให้ชีวิตของคุณไปต่อ คบคนที่จะพาให้ชีวิตของคุณพัฒนา เพราะแน่นอนว่าการคบคนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าคุณเจอเพื่อนที่เล่นการพนันแล้วดึงให้คุณตกต่ำชีวิตคุณก็จะแย่ตามไปด้วย ถ้าคุณเจอเพื่อนที่ไม่พัฒนาตนเอง ชวนคุณปาร์ตี้ตลอดเวลาที่เลิกงานทั้งวัน ชีวิตคุณก็จะสำมะเรเทเมา แต่ถ้าคุณอยู่กับคนที่พัฒนาตนเองเรียนรู้อยู่เสมอ คุณก็จะได้แง่คิดได้เรื่องดีๆจากเขา ดังนั้นการเลือกคบคนการอยู่ในสังคมของคนที่ดี การอยู่ในสังคมของคนที่จะสนับสนุนและทำให้ชีวิตของคุณก้าวหน้า เลยเป็นเรื่องที่สำคัญเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ทั้ง 5 ข้อนี้หวังว่า ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากรวย คุณจะต้องยอมแลก คุณจะต้องยอมสละเวลา คุณจะต้องยอมทำในสิ่งที่ให้คุณได้มาในสิ่งที่ต้องการ บางคนคิดว่าแลกได้แค่แป๊บเดียวก็ยอมแพ้ไปก่อน เพราะว่าการจะรวยมันไม่ใช่เรื่องง่าย ทำให้รู้สึกอดทนไม่นานพอ แต่ถ้าจริงๆแล้วหากคุณมีความมุ่งมั่น และมีความปรารถนาที่จะรวยแล้วก็ ใส่พลังให้เต็มที่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณประสบความสำเร็จ วันนั้นคุณก็จะหายเหนื่อยทันทีค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบและติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน สวัสดีค่ะ